สวัสดีครับ คลิปสุดท้ายวันนี้ก็จะทำเผื่อไว้ลงพรุ่งนี้นะ ฮะ คนมันหลงโลกหลงธรรมเมาธรรมกันนะ สำนักต่างๆครูบาอาจารย์ต่างๆทั้งอาจารย์ใหญ่อาจารย์เล็ก มีแต่หลักการนะ เชื่อในหลักการของตัวเอง เชื่อว่าทำอย่างนี้แล้วจะได้อย่างนี้แล้วก็พาคนหลงในหลักการของตัวเอง เชื่อในหลักการและวิธีการของตัวเอง นะฮะ แต่เขาไม่เคยเห็นขบวนการ นะฮะ นั่นแหละ เมื่อคุณมีแต่หลักการนั่นแหละคือความเชื่อความยึดมั่นของถือมั่นของคุณ มันก็คืออัตตาตัวตนของคุณนั่นแหละ คุณเชื่อว่าวิธีการอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วจะได้อย่างนี้ นะฮะ แต่คุณไม่เคยเห็นกระบวนการมันเลย เพราะฉะนั้น คุณก็ได้แต่อ้างอิงตำราอ้างได้แต่อ้างครูบาอาจารย์องค์นั้นครูบาอาจารย์องค์นี้ ผมเป็นลูกศิษย์คนนั้นหลวงปู่คนนั้นบอกอย่างนี้ พระอาจารย์คนนั้นพูดอย่างนี้ พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ตำราเขียนไว้อย่างนี้ นั่นแหละฮะ หลักการของพวกคุณเยอะ อ้ออิสระ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ออิสระตรัสรู้และเห็นแจ้งมันคือประสบการณ์ล้วนๆฮะ เห็นขบวนการทั้งหมด ไม่ใช่มานั่งสอนคนเอามโนมาปรุงแต่งจำมาจากที่นู่นที่นี่ นะแต่มันเห็นกระบวนการทั้งหมด ก็เลยเอามาชี้ทางคน พวกคุณไม่มีวันเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดหรอกเพราะคุณยึดมั่นถือมั่นในหลักการ แต่พวกคุณขาดประสบการณ์ <coughs> และไม่เคยเห็นขบวนการ นะฮะ คุณได้แต่รู้แล้วก็จำสอนต่อๆกันมาเชื่อ ในหลักการของอาจารย์คนนั้นสำนักนี้สำนักนั้น สุดแล้วแต่วนอยู่ใน วัฏสงสารวนอยู่ในกระบวนการ ความรู้นะความคิดความจำแต่ไม่เคยเห็นความจริง แต่อ้ออิสระบอกว่าความจริงมันอยู่ต่อหน้าเรา นะครับ แต่ไม่มีใคร เห็นแจ้ง แล้วน้อมนำความจริงนั้นมาชี้ทางสว่างให้กับ สัตว์โลก เราจึงหลงได้แต่รู้คิด ท่องจำ อธิษฐาน นะฮะ แล้วก็เอาตัวตนไปกระทำเอาอัตตาตัวตนไปกระทำ เพราะเราถูกสอนให้เชื่อแบบนั้นเนี่ย เชื่อว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลาย เขาสำเร็จ เราก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่ตรงนั้น เพราะไม่มีผู้รู้จริงๆไง ผู้ที่ตรัสรู้แจ้ง เห็นกระบวนการทั้งหมด แล้วมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แต่เขาอยู่ในคราบนักฆราวาสที่ไม่ได้ใส่สีเสื้อ พวกคุณก็เลยไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ขลัง เพราะมันไม่ได้ปรุงแต่งอะไร ผมไม่ต้องสร้างสตอรี่ ไม่มีต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย ก็แค่เอาความจริงมาอธิบายแค่นั้นเอง พอผมไม่ได้ปรุงแต่งสร้างสตอรี่อะไร มันไม่น่าเชื่อถือ ผมไม่ได้เอาผ้าเหลืองมาห่อกาย แล้วสร้างคำพูดจาหวานๆเพราะๆ ทั้งๆที่จะเพราะหรือจะไม่เพราะมันก็เป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยงในตัวมันเอง แต่คุณต้องการคำพูดเพราะๆดีๆ เพื่อถูกใจคุณสนองตัณหาของคุณ แต่คุณเชื่อว่าไอ้คำพูดเพราะๆดีๆนั่นแหละมันคือของจริง เชื่อว่าอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้น ผมบอกเลย นั่นแหละคุณคิดผิดมหันต์ คุณปิดกั้นตัวเอง เพราะอะไร เพราะอัตตาไง ความเชื่อ ความยึดมั่นถือมั่น ในครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เชื่อว่าคนเหล่านั้นสำเร็จ ถ้าเขาสำเร็จจริงเขาไม่มีหลักการหรอกครับ เขาไม่มีวิธีการ เขาเห็นขบวนการทั้งหมด ถ้าเมื่อไหร่เขาเห็นขบวนการแล้ว เขาสามารถตรัสรู้ในองค์ความรู้ในขบวนการนั้นได้ เขาก็จะมาชี้ทางคนเช่นพระพุทธเจ้า หรืออ.อิสระ และตราบใดเขาไม่สามารถตรัสรู้ธรรมตรงนั้นได้ เขาก็เห็นแค่กระบวนการในตัวเขาเองนะฮะ นั่นแหละ คือเส้นทางแห่งการหลุดพ้น ทำลายทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน ความยึดมั่นถือมั่นนะฮะ อวิชชาตัณหา อุปาทาน นั่นแหละคือจบเหตุปัจจัย ที่เหลือก็ใช้ชีวิตไป จนกว่าจะล้มหายตายจากโลกนี้ไป คลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นวิทยาทาน สำหรับพวกที่มีหลักการ มีวิธีต่างๆ ทั้งหลาย พุทธเจ้าไม่เคยมีหลักการ ไม่เคยมีวิธีการ ความรู้ของมันคือประสบการณ์ การเห็นกระบวนการทั้งหมดนะ โอเค ขอจบแค่นี้ สาธุครับ สวัสดีครับ